วันนี้จะพามาลุยร้าน Lucky Suki นะครับ ร้าน Lucky Suki อยู่ที่ People Park ชั้นสองนะครับ โซนด้านหน้านะครับ ราคาต่อหัวนะครับ สองร้อยสิบเก้า บาท บวกน้ำ refill อีก สามสิบเก้า บาทครับ บรรยากาศภายในร้านจะเน้นเป็นสีแดงนะครับ สีแดงนำโชค ตามคอนเซปต์ร้านว่า Lucky ครับ บริเวณโต๊ะที่นั่งนะครับ มีปลั๊กให้ชาร์จโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับ การสั่งอาหารเราสแกนจาก คิว อาร์ Code นะครับ แล้วกดสั่งจากโทรศัพท์มือถือได้เลยครับ ในส่วนของโซนเครื่องดื่มนะครับ ก็จะมีเครื่องดื่มหลายประเภท อย่างเช่น Slurpee นะครับ น้ำเก๊กฮวย น้ำเปล่า หรือว่าน้ำอัดลมครับ ถ้ามาที่นี่นะครับ แนะนำให้ลองดู Slurpee ดูนะครับ รสชาติดีมากเลยนะครับ ผมลองหลายแก้วอยู่พอสมควร ถัดมานะครับ ก็จะเป็นโซนในโซนของทอดนะครับ ก็จะมีเกี๊ยวทอด ลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นปลานะครับ หรือไม่ก็ไส้กรอกและเฟรนช์ฟรายครับ ในส่วนของขนมจีบซาลาเปาก็มีนะครับ ส่วนของน้ำซุปก็จะมีสองช่องให้เลือกนะครับ ผมเลือกน้ำใสและน้ำดำครับ ในส่วนของชาบูนี่ผมต้องยอมรับจริงๆครับว่าที่นี่ของคุณภาพมากครับ ก็จะมีในส่วนของเนื้อนะครับ เนื้อนี่ถือว่าคุณภาพดีมากครับ หมูก็เช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของหมูสามชั้นนะครับ แผ่นใหญ่คุณภาพวัตถุดิบดีมากเลยครับที่นี่ ในส่วนของผักต่างๆก็สดนะครับ ถือว่าเป็นสินค้าเกรดดีเลยครับ วัตถุดิบที่นี่ผมต้องยอมรับมากๆเลยครับว่าคุณภาพดีนะครับ ระยะเวลาในการทานบุฟเฟ่ต์นะครับ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีครับ สุดท้ายนี้ผมรบกวนเพื่อนๆช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการที่ผมจะทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ